สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ภาษาไทยพาเพลินกับครูพลอยในวันนี้นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เราจะมาเรียนนะคะในเรื่องสำนวนไทยสอนใจให้คิดนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะก็จะส่งคลิปเกี่ยวกับ สำนวนนะคะให้นักเรียนนะคะได้ชมได้ รู้เนื้อหาสาระก่อนนะคะ จากนั้นในคลิปนี้ก็จะเป็นแนวการทำแบบฝึกหัดในเรื่องสำนวนนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไป ทำแบบฝึกหัดนั้นครูก็จะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องสำนวนนะคะ ให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ สำนวนคืออะไรสำนวนก็คือถ้อยคำที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว เป็นถ้อยคำสั้นๆที่เรียบเรียงอย่างคมคาย มีความหมายไม่ตรงตามถ้อยคำ แต่มีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจในเชิงเปรียบเทียบนะคะ ในสำนวนเนี่ยไม่มีหลักฐานแสดงว่าสำนวนเป็นคำกล่าวของผู้ใดแล้วก็เกิดขึ้นในตั้งแต่สมัยใดไม่มีนะคะ ตัวอย่างสำนวนนะคะ กระต่ายขาเดียว ก็หมายถึงยืนกรานไม่ยอมรับความไม่ยอมรับนั่นเอง ยืนขาเดียวเลยว่าไม่ยอมรับนะคะ ต่อไปนะคะคำพังเพยคำพังเพยคือถ้อยคำที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานเช่นเดียวกับสำนวน แต่กล่าวเป็นกลางๆ เพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่อง โดยเชื่อมโยงกับการดำเนินชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมรอบตัว ส่วนใหญ่จะมีคำคล้องจองกันเพื่อให้จดจำได้ง่ายนะคะ แล้วก็เกิดความไพเราะ อย่างเช่น ทำนาบนหลังคน ซึ่งหมายถึงหาผลประโยชน์ใส่ตนโดยขูดรีดผู้อื่นนั่นเอง นะคะ อีกอันนึงนะคะ สุภาษิต คือถ้อยคำที่ดีงาม เป็นคำสอนหรือหลักความจริงที่ให้ข้อคิด บอกแนวทางในการประพฤติปฏิบัติสิ่งดีงาม เพื่อเป็นมงคลในการดำเนินชีวิตนั่นเอง เช่น ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี เมื่อนักเรียนเข้าใจความหมายของสำนวน คำพังเพยและสุภาษิตแล้ว เราก็มาทำแบบฝึกหัด นะคะ ในหน้าที่ หกสิบเจ็ด นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบสอง สำนวนไทยสอนใจให้คิดนะคะ ใน โจทย์นะคะ เขาให้นักเรียนเลือกสำนวนคำพังเพยและสุภาษิตนะคะ ที่กำหนดไปเติมให้ตรงกับภาพนะคะ เขาก็มีสำนวนคำพังเพยสุภาษิตมาให้เรานะคะ แกะดำเขียนเสือให้วัวกลัว คลุมถุงชน ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา ใส่หน้ากาก น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ หมากัดอย่ากัดตอบ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว หุงข้าวประชดหมา ปิ้งปลาประชดแมวนะคะในหัวข้อแรกเขาให้มาสามภาพใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นหัวข้อเกี่ยวกับสำนวนใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นภาพแล้วนักเรียนนึกถึงสำนวนอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สำนวนว่า อะไรคะ ตรงกับสำนวนคลุมถุงชน ใช่แล้วค่ะ คลุมถุงชนก็หมายถึงการแต่งงานที่ผู้ใหญ่เป็นผู้จัดการหาคู่ครองให้โดยที่คู่บ่าวสาวนั้นน่ะทำไมคะ ไม่รู้จักกันเลยหรือรักใคร่กันมาก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สองเป็นภาพของแกะใช่ไหมคะ ค่ะ น่าจะเป็นสำสำนวนที่ว่า แกะดำค่ะ แกะดำนั้นก็หมายถึงคนที่ทำอะไรผิดแผกไปจากกลุ่ม ใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะ อย่างเช่น โอ๊ย ดูคนนั้นสิ แต่งตัวเป็นแกะดำ ต่อไปค่ะ ภาพที่สามนะคะ เป็นรูปที่เขาใส่หน้ากากกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงกับสำนวนที่ว่า ใส่หน้ากากซึ่งหมายถึงเสแสร้งทำดีด้วย หรือแกล้งทำทั้งที่ไม่ใช่นิสัยของตนเองนั่นเอง ต่อไปนะคะ เป็นหัวข้อที่สาม เอ้ย ที่สองนะคะ คำพังเพย เขาก็ให้ภาพมาใช่ไหมคะ ภาพเป็นภาพเกี่ยวกับเด็กกำลังทำไมคะ วาดรูปเสือใช่ไหมคะ ตรงกับสำนวนที่ว่าเขียนเสือให้วัวกลัวนะคะ ก็หมายถึงทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อข่มขวัญอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเอง ต่อไปนะคะ เป็นภาพที่สองนะคะ ตรงกับคำพังเพยอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตรงกับคำพังเพยที่ว่าหุงข้าวประชดหมา ปิ้งปลาประชดแมว ซึ่งหมายถึงทำประชดแดกดันให้ผู้อื่น แล้วเป็นผลเสียแก่ตนเอง ผลดีกับตกแก่เขานะคะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับมีดอกบัวมีจักรใช่ไหมคะ น่าจะเป็นเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะคะ ซึ่งก็หมายถึงเห็นเห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นดีนะคะ หรือเห็นสิ่งที่ผิดนั้นเป็นถูก เห็นผิดเป็นชอบนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นเกี่ยวกับการพายเรือนะคะ ก็น่าจะตรงกับสำนวนที่ว่าอะไรคะ น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือนะคะ ซึ่งก็หมายถึงอย่าขัดขวางหรือทัดทานเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และกำลังเป็นไปอย่างรุนแรงค่ะ เพราะอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้มากขึ้นนะคะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ อ่ามีหมามีคนใช่ไหมคะ มีผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ น่าตรงกับว่า อะไรคะ ตรงกับสุภาษิตที่ว่าหมากัดอย่ากัดตอบนะคะ ซึ่งหมายถึงอย่าลดตัวลงไปต่อสู้นะคะ หรือมี เรื่องกับคนพาลเราก็ควรที่จะทำไมคะ ไม่ไปต่อสู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ ตรงกับสุภาษิตที่ว่า ตักน้ำใส่กะโหลกชะโลชะโงกดูเงานะคะ ซึ่งหมายถึง ให้รู้จักฐานะที่ต้อยที่ต่ำต้อยกว่าคนของตนเองนะคะ ให้รู้จักเจียมตัวนั่นเองนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนตรวจคำตอบด้วยปากกาแดงด้วยนะคะ พร้อมกับถ่ายรูปนะคะ และส่งมาที่โน้ตห้องเรียนนะคะ หรือใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดี